สวรรค์ประทานรักตอนที่11ใบหน้าของเด็กหนุ่มผู้นี้มีรอยแผลเป็นจากการถูกไฟลวกสาหัสขนาดใหญ่เช่นที่เขาคาดไว้ อย่างไรก็ตามภายใต้รอยแผลเป็นแดงเถือกปื้นนี้ยังมองเห็นเข้าหน้าของขนาดเล็ก3-4หน้ารวมอยู่ด้วย ใบหน้าเหล่านี้มีขนาดเท่ากับฝ่ามือเด็กทารกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกระจายอยู่ตามแก้มและหน้าผาก เพราะว่าถูกไฟลวกทำให้องค์คาพยพของแต่ละใบหน้าเยเกยิ่งคล้ายกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก็มิปานเมื่อใบหน้าเล็กที่กำลังกรีดร้องเหล่านี้มาเบียดรวมกันอยู่บนใบหน้าคนปกติธรรมดาจึงให้ความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าปีศาจตนใดเสียอีก เพียงชั่วขณะที่ได้เห็นใบหน้านี้เซี่ยเหลียนก็ราวกับหลุดเข้าไปอยู่ในห้วงแห่งความฝันอันโหดร้าย ความหวาดกลัวรุนแรงมหาศาลทำให้เขาชาหนึบไปทั้งร่าง ถึงขั้นไม่รู้ว่าตนลุกขึ้นยืนตั้งแต่ตอนไหน ทั้งไม่รู้ว่าตนเองแสดงสีหน้าเช่นไรออกไป รู้แต่ว่าจะต้องน่ากลัวมากเป็นแน่ เด็กหนุ่มผู้นั้นแกะผ้าพันหน้าออกอย่างลังเลเดิมทีก็กระวนกระวายหวาดหวั่นอยู่แล้วพอได้เห็นเซี่ยเหลียนมีปฏิกิริยาเช่นนี้ก็ผงะถอยหลังไปสองก้าวรู้ว่าเซี่ยเหลียนรับสภาพใบหน้าของเขาไม่ได้จึงรีบยกมือขึ้นปิดใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวทันทีราวกับจะปกป้องตัวเองและกระโดดปราดขึ้นจากพื้นพร้อมทั้งร้องรั่นออกมาคำหนึ่ง ก่อนจะวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกเดี๋ยวนั้นเซี่ยเหลียนพลันได้สติกลับคืนมาช้าก่อนช้าก่อนเขาวิ่งไล่ตามพลางร้องเรียกไปด้วยช้าก่อนกลับมาก่อน ทว่าเพราะเขามัวตกตะลึงอยู่นานกว่าจะรู้ตัวส่วนเด็กหนุ่มก็คุ้นเคยกับเส้นทางในป่ายิ่งและยังชินกับการหลบหนีไปในความมืดไม่นานนักก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ว่าเสี่ยเหลียนจะร้องเรียกอย่างไรก็ไม่ยอมกลับมาด้วยรอบข้างไร้ผู้คนช่วยเขาตามหาเด็กหนุ่มตัวเขาเองก็พลังเวทก็หมดสิ้นแล้วจึงไม่สามารถส่งกระแสจิตได้แต่วิ่งวุ่นค้นหาไปทั่วป่าอยู่ครึ่งค่อนชั่วยามก็ยังไร้ผลสายลมเย็นเฉียบพัดมาระลอกหนึ่ง สติพลันแจ่มใสขึ้นเล็กน้อยเขารู้ว่าวิ่งเปะปะเป็นแมลงวันไร้หัวอยู่ตัวคนเดียวเช่นนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดจึงพยายามสงบใจบอกกับตนเองว่าเขาอาจจะกลับไปเก็บศพแม่นางเสี่ยวอิงก็เป็นได้พอคิดเช่นนี้เสี่ยเหลียงก็รีบย้อนกลับไปที่หน้าศาลเจ้าหมิงกวงแต่แล้วมีอันต้องชะงักไป ที่เห็นคือคนชุดดำเป็นจำนวนมากรวมกันอยู่ในป่าด้านหลังของศาลเจ้าและสีหน้าเคร่งขรึมกำลังปลดเอาศพ40กว่าร่างถูกแขวนคอห้อยหัวตามกิ่งไม้ลงมาเบื้องหน้าดงไม้มีคนรูปร่างสูงเพรียวผู้หนึ่งยืนเอามือกอดอกควบคุมการทำงานอยู่พอหันมาเห็นว่าก็เห็นว่าเป็นหนุ่มน้อยหน้าสวยติดเย็นชาผู้หนึ่งเป็นผู้เยาว์นั่นเอง เหมือนว่าที่เขาไปกลับไปเที่ยวนี้ได้พาเทพบูของตำหนักเสียนเจินกลุ่มหนึ่งมาช่วยด้วยเสี่ยเหลียนกำลังจะอ้าปากเอ่ยวาจาข้างหลังมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นเป็นหนันเฟิงที่พาชาวบ้านไปส่งเสร็จแล้วย้อนกลับมานั่นเอง พอเห็นสภาพการเช่นนี้เข้านั้นเฟิงก็ปลายตามองผู้เยาว์กระหนึ่งเจ้าหนีเองแล้วไม่ใช่หรือคำพูดนี้กล่าวได้ไม่น่าฟังเท่าใด ผู้เยาว์เลิกคิ้วด้วยความไม่พอใจเสี่ยเหลียนไม่อยากพวกเขาทะเลาะกันในเวลาหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้จึงรีบกล่าวว่าข้าเขากลับไปหากำลังหนุนมาเอง นั้นเฟิงกล่าวเย้ยหยันไหนไหนเล่ากำลังหนุนคันนึกว่าอย่างน้อยก็ต้องไปเชิญแม่ทัพของพระเจ้ามาเองเสียอีกผู้ยาวตอบเสียงเรียบตอนข้ากลับไปได้ยินว่าแม่ทัพเสี่ยวเผิงเร่งเดินทางลงมาแล้วจึงไม่ได้ไปหาท่านแม่ทัพอีกอย่างต่อให้ข้าไปหาเขายุ่งปานนั้นไม่แน่ว่าจะมีเวลาลงมาช่วย ว่ากันตามจริงแล้วมู่ฉิงตามความเข้าใจเสี่ยเหลียนนั้นต่อให้ว่างก็คงไม่ยินดีลงมาช่วยด้วยตัวเองเป็นแน่แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาให้ขบคิดให้มากความแล้วจึงกล่าวอย่างเหนื่อยอ่อนว่าพวกเจ้าอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยไปช่วยตามหาตัวเด็กหนุ่มที่มีผ้าพันหน้ากันก่อนเถอะนั้นเฟิงขมวดคิ้วไม่ครู่เขาไม่ใช่เฝ้าศพของตีนางนั้นอยู่กับท่านหรอกหรือเซี่ยเหลียนบอกข้าบอกให้แกะผ้าพันหน้าออกถ้าว่าข้าก็ทำเขาตกใจกลัวจนหนีไปแล้ว ฟู่ยาวเหยียดมุมปากไม่ถึงขนาดนั้นกระมังท่านแต่งตัวเป็นสตรีก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดนั้นเสียหน่อยเสี่ยเหลียนถอนใจต้องโทษข้าที่ตอนนั้นมัวแต่ตกตะลึงตั้งตัวไม่ทันแม่นางเสี่ยวอิงตายไปเขาก็สะเทือนใจมากอยู่แล้วยังมานึกว่าข้าตกใจกลัวใบหน้าของเขาอีกจึงทนรับความสะเทือนใจเช่นนี้ไม่ไหววิ่งหนีไปแล้ว ฟู่เหยาย่นจมูกเอาเขาอัปรักษ์ปานนั้นเชียวหรือเสี่ยเหลียนกล่าวว่าปัญหาไม่ใช่ความอัปรักษ์เขาเป็นโรคหน้าคนพอได้ยินสามคำนี้การเคลื่อนไหวรวมถึงสีหน้านั้นเฟิงกับฟู่เหยาก็แข็งทื่อในบัดดลในสุดพวกเขารู้แล้วว่าเหตุใดเมื่อครู่นี้เสี่ยเหลียนถึงตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก800 ปีก่อนเมืองหลวงของแคว้นโบราณเซียนเลอร์เกิดโรคระบาดชนิดหนึ่งซึ่งแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว กระทั่งเซียนเลอร์สิ้นชาติในที่สุด โรคระบาดชนิดนี้เมื่อแรกแสดงอาการบนร่างของผู้ป่วยจะมีเพียงตุ่มเนื้อเล็กๆผุดขึ้นมาก่อนทีละตุ่มต่อมาตุ่มนั้นก็จะโตขึ้นทีละนิดยิ่งโตยิ่งแข็งจากนั้นก็เริ่มมีอาการเจ็บตามมา ภายหลังพบว่าตุ่มนี้จะเริ่มตะปุ่มตะป่ำเกิดเป็นหลุมยุบไป3ตุ่มและนูนขึ้นมา1ตุ่มคล้ายกับดวงตาปากและจมูก ครึ่งหน้าจะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆท้ายสุดมีร่างเหมือนกับหน้าคนหากปล่อยไว้ไม่ทำอะไรหน้าคนก็ลามไปเกิดตามที่ต่างๆบนร่างกายไปเรื่อยว่ากันว่าหน้าคนบางหน้าหลังจากโตเต็มที่แล้วอาจถึงขนาดอ้าปากพูดได้ถึงขั้นส่งเสียงกรีดร้องได้ก็มี ชื่อของโรคประหลาดชนิดนี้จึงเรียกว่าโรคหน้าคนฟู่เหยาเองก็หน้าเปลี่ยนสีไปเช่นกันสองมือที่กอดอกอยู่ก็ลดลงมาแนบลำตัวแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรโรคชนิดนี้ถูกกำจัดจนสิ้นซากไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วไม่ทางปรากฏขึ้นใหม่อีกแน่ เสี่ยเหลียนกล่าวเพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นข้าไม่ได้มองผิดอย่างแน่นอนนานเฟิงกับฟู่เหยาล้วนหมดหนทางจะโต้แย้งหากเสี่ยเหลียนเป็นผู้กล่าวประโยคนี้ก็ไม่ไกลโต้แย้งได้ทั้งสิ้นเสี่ยเหลียนกล่าวว่า ใบหน้าของเขามีร่องรอยถูกไฟเผาเป็นไปได้ว่าคิดจะเผาหน้าคนที่แสนจะน่าชังเหล่านั้นทิ้งเสียผู้ที่ป่วยเป็นโรคหน้าคนส่วนใหญ่สิ่งแรกเขามักจะทำคือเอามีดเฉือนสิ่งที่น่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวนี้ออกไปหรือไม่ก็เอาไฟเผาให้มันตายกล่าวดีว่าแม้จะต้องแล่เนื้อถือ กระดูกกันก็มีหวั่น หนานเฟิงกล่าวเสียงขรึมว่าเช่นนั้นน่ากลัวเขาจะไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปอาจอยู่ในโลกนี้มานานหลายร้อยปีแล้วก็เป็นได้ที่สำคัญยิ่งกว่าในเวลานี้คือโรคหน้าคนอยู่บนร่างเขาแพร่ระบาดได้หรือไม่ แม้เสี่ยเหลียนจะปวดศีรษะราวกับสมองแทบระเบิดแต่ปัญหานี้เขาได้สงบสติอารมณ์มาใคร่ครวญเอาไว้แล้วจึงกล่าวอย่างมั่นใจว่าคงไม่ โรคหน้าคนนี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรงยิ่งหากโรคหน้าคนบนร่างเด็กหนุ่มยังแพร่ระบาดได้คิดถึงว่าเมื่อกินว่าเขาแฝงตัวในเขาอี้เจินมาเนิ่นนานป่านนี้ชาวบ้านแถบนี้ทั้งหมดก็น่าจะติดโรคไปแล้วดังนั้นโรคหน้าคนในตัวเขาก็น่าจะรักษาหายแล้วเพียงแต่แผลเป็นที่เหลือมาก่อนหน้านี้มันลบไม่ออก พวกเขาทั้งสามไม่กล้าประมาทผู้ยาวที่ดูมีตำแหน่งสำคัญในตำหนักเสียนจึงเรียกเหล่าขุนนางเทพมาช่วยกันค้นหา ในเขาอี้จินอย่างละเอียดราวกับว่าต้องให้ต้องขุดลึกดินลงไปสามชือก็จะทำแต่กระนั้นไม่ว่าจะหาอย่างไรก็หาร่องรอยเด็กหนุ่มผู้นั้นไม่พบเกรงว่าคงหนีหายไปจากเขาอี้จินและกลืนหายไปกับคลื่นมนุษย์เรียบร้อยแล้วแผนการในตอนนี้ได้แต่กลับสวรรค์ก่อนและขอให้ตำหนักหลิงเหวินช่วยออกค้นหาอีกครั้งจากนั้นรอฟังข่าวอย่างสงบ สิ่งที่อยู่บนร่างเด็กหนุ่มผู้นั้นไม่อาจแพร่ระบาดได้ถือเป็นความโชคดีอยู่บ้างซี่เหลียนเป็นห่วงว่าเด็กหนุ่มที่มีหน้าตาน่ากลัวเช่นนั้นหากถูกพบตัวขึ้นมาจะต้องถูกเหมาเอาว่าเป็นปีศาจโดนไล่ฆ่าทุบตีเป็นแน่จึงจำเป็นต้องรีบหาตัวเขาให้พบโดยเร็ว ขืนมัวโอเอเสียเวลาอยู่ในเขาอี้จินต่อไปคงไม่เป็นการดีซี่เหลียนอุ้มศพเสี่ยวอิงเดินลงเขาไปทีละก้าวเพราะใจลอยเล็กน้อยกระทั่งได้ยินเสียงตะโกนดังลั่นของหมอชาจึงค่อยรู้ว่าตนเกือบจะอุ้มศพเดินเข้าร้านเสี่ยวเผิงเสี่ยวเตี้ยนไปเสร็จแล้วก็กล่าวขอโทษขอโพยก่อนเดินเลี้ยวออกไปต่อมาก็ฝากให้คนช่วยจัดการศพเสร็จแล้วค่อยกลับมาที่ร้านใหม่หลังจากจัดการธุระทั้งหมดเรียบร้อยและนั่งลงได้เสี่ยเหลียนก็ถอนใจเงียบๆอีกครั้ง เรื่องราวนับว่าคลี่คลายไปเปราะหนึ่งแล้วแต่เขากลับรู้สึกว่าบรรลุขึ้นสวรรค์มาแค่ 2-3 วันในครั้งยังเหนื่อยกว่าตอนเขาเก็บขยะในโลกมนุษย์เป็นปีซะอีกเดี๋ยวปีนขึ้นเดี๋ยวคลานลงเดินขึ้นหลังคาไต่ผนังม้วนตัวแหกปากผลัดเปลี่ยนชุดซ้ำยังเล่นปาหีไปด้วยกระดูกกระเดี่ยวทั้งตัวแทบจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆ ทว่าก็เหลือปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายอีกหลายเรื่องรวมทั้งสิ่งที่ จะกลายเป็นปัญหาในภายภาคหน้าเขาอยากจะเอาป้ายมาห้อยไว้ข้างหลังเสียจริงเพื่อป่าวประกาศพวกมนุษย์รู้สึกว่าบรรลุขึ้นสวรรค์นั้นสู้เก็บขยะยังไม่ได้เลย ผู้ยาวยกชายเสื้อขึ้นนั่งลงข้างเขาในสุกทนไม่ไหวกรอกตาใส่เขาหลังจากรอมานานหลายชั่วยามเหตุใดท่านยังสวมชุดนี้อยู่อีกล่ะเห็นผู้ยาวกรอกตาเสียงกลับมาเกิดความรู้สึกสนิทสนมคุ้นเคยอย่างสุดจะเปรียบ เขาถอดชุดเจ้าสาวที่สวมมาตลอดทางแล้วจึงลบแป้งและชาดบนหน้าออกพลางกล่าวอย่างกรัดกลุ้มแล้วกันเช่นนั้นข้าก็แต่งชุดนี้ยืนคุยกับแม่ทัพเสี่ยวเผยมาตลอดเลยหรอกหรือนี่นั้นเฟิงคุณเจ้าก็น่าจะเตือนข้าบ้างสักคำผู้เหยากล่าวว่าคุณเพราะเห็นท่านจะดูชอบอกชอบใจที่ได้สวมชุดนี้กระมังนานเฟิงวิ่งมาทั้งวันในสุดก็ได้นั่งพักเสียทีไม่เห็นต้องเตือนเลยแม่ทัพเสี่ยวเผยเขาไม่สนใจว่าท่านจะแต่งชุดอะไรหรอกต่อให้ท่านแต่งกายด้วยชุดประหลาดพิสดารกว่านี้10 เท่าเขากลับไปแล้วก็จะไม่เอาไปพูดกับผู้อื่นแม้แต่คำเดียว เสี่ยนรู้สึกว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนอันเหนื่อยยากสำหรับขุนนางน้อยท่านนี้จริงแท้จึงรินชาให้เขาก่อนนึกถึงมาดอันนิ่งขรึมและเย็นชาของแม่ทัพเสี่ยวเผยเทียบกับสภาพคลุ้มคลั่งเสียสติของเซียนจีขึ้นมาอีกครั้งแม่ทัพเสี่ยวเผยท่านนี้สงบนิ่งจริงๆควบคุมอารมณ์ได้ดียิ่ง นานเฟิงดื่มชาถ้วยนั้นเสร็จกลับกล่าวว่าท่านอย่าได้คิดว่าแม่ทัพเสี่ยวเผยผู้นั้นดูเหมือนคนมีมารยาทสุภาพเรียบร้อยเชียวเขาก็คบหายากเช่นเดียวกับญาติผู้ใหญ่ของเขานั่นแหละในจุดนี้เองเสี่ยเหลียนพอมองออกเช่นกันผู้เยาว์เองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เผยซิ่วเป็นเทพน้องใหม่เพิ่งจะบรรลุขึ้นสวรรค์มาได้200 ปีถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงไต่เต้าได้อย่างรวดเร็วตอนที่แม่ทัพเผยเรียกเขามาเป็นผู้ติดตามเขาเพิ่งจะเข้าวัยสวมกวานท่านรู้ไหมว่าตอนนั้นเขาทำอะไรมา วัยสวมกวานหมายถึงวัยหนุ่มเพิ่งผ่านเข้าพิธีเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่จัดขึ้นเมื่ออายุครบ20จะทำพิธีสวมกวานหรือบางยุคก็สวมหมวก คล้ายๆไอ้ที่ครอบมวยผมนะเนาะเรียกกวานเนี่ย ที่รัดผมอ่ะ ท่านรู้ไหมว่าตอนนั้นเขาทำอะไรมาเสี่ยเหลียนถามทำอะไรหรือผู้เยาว์กล่าวมาสามพยางค์น้ำเสียงเย็นเยือกข้าล้างเมืองเสี่ยเหลียนได้ฟังก็ทำท่าครุ่นคิดแต่ไม่ได้ประหลาดใจอะไรในสวรรค์ชั้นบนเจ้าแคว้นและทัพแม่ทัพล้วนเดินกันให้เกลื่อนกลาด เรื่องอย่างการชิงแผ่นดินปกป้องแว่นแคว้นนั้นคือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าความสำเร็จของแม่ทัพคนหนึ่งตั้งอยู่บนกองกระดูกของคนนับหมื่นนั่นเองหากปรารถนาจะเป็นเซียนก็จำเป็นต้องเป็นคนเหนือคนก่อนใต้ฝ่าเท้าของคนเหนือคนที่เหยียบย่างล้วนเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดเนื้อทั้งสิ้น ผู้เหยากล่าวสรุปว่าในสวรรค์ชั้นบนมีไม่กี่คนหรอกคบหาด้วยง่ายไม่ว่าใครก็เชื่อไม่ได้ทั้งนั้นเสี่ยเหลียนฟังน้ำเสียงของเขาให้ความรู้สึกเหมือนคนอาบน้ำร้อนมาก่อนตักเตือนคนรุ่นหลังก็อดนึกขันไม่ได้เดาว่าอาจเป็นเพราะผู้เหยาก็เคยถูกสวรรค์ชั้นบนทำให้คับข้องใจมาก่อนมีประสบการณ์ลึกซึ้งมาแล้วถึงได้กล่าวเช่นนี้เสี่ยเหลียนเองก็รู้ตัวเช่นกันว่าถึงแม้ตนจะบรรลุขึ้นสวรรค์มา3 ครั้งแล้วแต่ทว่าช่วงไรบนสวรรค์แต่ละครั้งนั้นช่างสั้นเหลือแสนราวกับถนน หัวบานชั่วข้ามคืนโผล่มาเพียงครู่เดียวก็หายไปถนนฐานหัวบานราวกับไม่ใช่ถนน ราวกับฐานว่าบานชั่วฐานเหรอ ฐานหัวบานชั่วข้ามคืนเป็นสำนวนหมายถึงช่วงเวลาดีๆหรือภาพอันงดงามที่ปรากฏให้เห็นเพียงเวลาสั้นๆด้วย ฐานวานเป็นดอกไม้ซึ่งบานแค่ 3-4 ชั่วโมงโอเค ทว่าช่วงเวลาอยู่บนสวรรค์แต่ละครั้งนั้นช่างสั้นเหลือแสนราวกับฐานว่าบานชั่วข้ามคืน อะไรเนี่ยโผล่มาเพียงครู่เดียวก็หายไปแล้วหากจะว่ากันถึงระดับความเข้าใจในตัวเทพเหล่านี้เขาคงมีความรู้สู้กับนางเทพชั้นผู้น้อยสองท่านนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่นั้นเฟิงกลับเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้เยากล่าวเจ้าอย่าเที่ยวพูดจาขู่ขวัญผู้อื่นที่ไหนก็มีดีมีเลวทั้งสิ้นบนสวรรค์ยังมีเทพอีกมากมายที่เชื่อถือได้ผู้เยาเพียงหัวเราะ <laughs> ขุนนางเทพที่คู่ควรกับความเชื่อถือเจ้าอยากจะบอกว่าท่าน หมายถึงแม่ทัพของเจ้ากระมังนั้นเฟิงบอกว่าจะใช่ท่านแม่ทัพของข้าหรือไม่ข้าไม่รู้แต่ที่แน่จะต้องไม่ใช่ท่านแม่ทัพของเจ้าแน่นอนกัดกันอีกนะ สถานการณ์เช่นนี้เสี่ยเหลียนชินชาเสียจนมองเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วกอบกับในใจมีเรื่องให้ขบคิดกระทั่งจะจับสองคนนี้แยกจากกันยังไม่เหลือเรี่ยวแรง เมื่อจบภารกิจในดินแดนทางเหนือแล้วทันทีที่กลับขึ้นสวรรค์เขาก็ตรงไปยังตำหนักหลิงเหวินก่อนอื่นใดนำเรื่องเด็กหนุ่มที่ใช้ผ้าพันหน้าไปเล่าให้ฟังทั้งยังขอให้คนตำหนักหลิงเหวินช่วยกางข่ายค้นหาหลิงเหวินได้ฟังก็มีสีหน้าเคร่งเครียดรับปากทันควันตำหนักหลิงเหวินจะพยายามค้นหาอย่างสุดกำลังข้าเองก็คิดไม่ถึงว่าการเดินทางไปแดนเหนือเที่ยวนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวมากมายป่านนี้ลำบากองค์ชายแล้วเฉลียนกล่าวว่าครั้งนี้ต้องขอบคุณคุณนางน้อยทั้งสองที่อาสาลงไปช่วยเหลือจริงๆรวมทั้งแม่ทัพเสี่ยวเผยแห่งตำหนักหมิงกวงด้วยไม่รู้ว่าควรจะกล่าวกับคุณท่านอย่างไรดีหลิงเหวินกล่าวว่าในเมื่อเป็นเคราะห์กรรมที่เหล่าเผยเป็นผู้ก่อย่อมต้องให้เสี่ยวเผยเป็นผู้สะสางเขาทำเช่นนี้จนชินแล้วท่านไม่ต้องไปขอบคุณเขาหรอกเป็นองค์ชายเสียอีกหากยามนี้ท่านว่างแล้วก็รบกวนเข้าข่ายมนต์กระแสจิตหน่อยเถิดทวยเทพทุกท่านยังต้องประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่ออีก เสลียนเองก็มีเรื่องข้องใจอีกมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้เช่นกันพอออกจากตำหนักหลิงเหวินวนไปเวียนมากระทั่งนั่งได้แถวสะพานหินขนาดย่อมแห่งหนึ่งสะพานหินแห่งนี้ทอดยาวข้ามธารน้ำที่กำลังไหลระรินธารน้ำใสจนมองเห็นเมฆหมอกที่ลอยผ่านข้างใต้ได้ กระทั่งสามารถมองทะลุสายน้ำและเมฆหมอกลงไปเห็นเทือกเขาสูงต่ำบ้านเมืองเรียงรายในโลกมนุษย์เบื้องล่างเขานึกในใจที่ตรงนี้ดีทีเดียว จึงนั่งลงที่หัวสะพานจากนั้นก็ท่องคาถาเพื่อเข้าไปในข่ายมนต์ พอเข้าไปแล้วภายในข่ายมนต์กระแสจิตของสวรรค์ชั้นบนเวลานี้กลับคึกคักมีชีวิตชีวาอย่างหาได้ยากเสียงตะโกนคุณกันของเทพแต่ละท่านดังระเบงเซ็งแซ่ฟังแทบไม่ได้สับเสียงแรกก็ได้ยินเสียงสบถของเฟิ่งซินให้ตายเถอะพวกท่านเลือกได้หรือยังว่าจะกดไว้ใต้ภูเขาลูกใดผีนางเซียนจีนนั้นมันเสียสติไม่ว่าจะถามสิ่งใดนางเอาแต่โวยวายจะพบแม่ทัพเผยลูกเดียวไม่ยอมตอบเสียทีว่าผีหลงผีเขียวซีหลงอยู่ที่ใด คล้ายๆกับคลับเฮาส์แน่ <laughs> ข่ายมน ต้องเรียกข่ายมนคลับเฮาส์นะ แม่ทัพเสียนจีได้ดึงอารมณ์รุนแรงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่ทัพเสี่ยวเผยกล่าวเสียงของเฟิงสิ้นฟังแล้วเหมือนกำลังโมโหโทโสนักแม่ทัพเสี่ยวเผยแม่ทัพเผยของพวกเจ้ากลับมาแล้วหรือยังรีบเอาหน้าให้นางดูสักแวบพอได้คำตอบว่าผีเขียวซีหลงอยู่ที่ใดรีบเอาตัวนางไปจัดการเสียเฟิงซินไม่ได้หนัดรับมือกับสตรีเป็นที่สุดตอนนี้กลับต้องมารับหน้าที่ไต่สวนซี่เหลียนอดไม่ได้จะเห็นใจเขาเห็นหน้าไปก็ไร้ประโยชน์เห็นแล้วยิ่งคุ้มคลั่งหนักกว่าเก่าแม่ทัพเสี่ยวเผยกล่าว ต่อมาเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นป่าศพห้อยหัวอีกแล้วหรือรสนิยมของซีหลงต่ำทรามเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไรช่างน่ารังเกียจนักถึงขั้นที่พวกผีด้วยกันรังเกียจรสนิยมนี้ของเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นรสนิยมต่ำทรามเพียงใด เสียงเทพแต่ละท่านสนทนากันโดยมิได้ติดขัดเห็นได้ชัดว่าสนิทสนมกันมากฐานะน้องใหม่ผู้เคยขึ้นสวรรค์เมื่อ800 ปีก่อนเสี่ยเหลียนควรจะอยู่เงียบๆไม่ส่งเสียงแต่ว่าหลังจากฟังเขาฟังมาครึ่งค่อนวันสุดก็กล่าวทะลุกลางป้องอย่างอดไม่ไหวทุกท่านฉะนั้นป่าศพห้อยหัวที่เขาอีจินนี่มันอย่างไรกันพี่เขียวซี่หลงก็อยู่แถวนั้นหรือเป็นเพราะเขาไม่ได้กล่าววาจาในข่ายมนต์กระแสจิตบ่อยนักน้ำเสียงฟังแล้วไม่คุ้นหูทวยเทพทั้งหลายจึงไม่รู้ว่าจะตอบดีหรือไม่แต่ผู้ที่ตอบคำถามแรกเขากลับเป็นเฟิ่งซินผีเขียวซีหลงไม่ได้อยู่ในเขาอีจินทว่าป่าศพห้อยหัวนั้นเป็นผีนางเซียนจีจัดการตามคำขอของผีเขียวเพื่อใช้เป็นเครื่องบูชาเขา ฉะนั้นเซียนจีเป็นบริวารของผีเขียวหรือเซียเลียนถาม ถูกต้องแล้วแม่ทัพเสียนจีตายไปหลายร้อยปีแล้วแม้ก่อนหน้านี้มีจิตอาฆาตแค้นแต่ก็ไร้กำลังจะก่อขึ้นลมจนกระทั่งเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเกิดไปเข้าตาผีเขียวสีหลงผีเขียวถูกอกถูกใจนางเป็นอันมากจึงรับนางมาเป็นบริวารในสังกัดพลังเวทของนางจึงแข็งกล้าขึ้นแม่ทัพเสียวเผยตอบก็หมายได้แฝงมาในคำพูดของเขาแล้วแท้จริงแล้วก็คือการที่ผีเสียนจีอาละวาดนั้นไม่อาจกล่าวโทษแม่ทัพเผยเพราะเดิมทีนางก็ไม่ได้มีความสามารถถึงขั้นนี้มาก่อนหากจะโทษก็ต้องโทษผีเขียวซีหลงเป็นเพราะเขารับเสียนจีไว้ทำให้นางมีปัญญาออกมาทำร้ายผู้คนทวยเทพทั้งหลายเดิมทีก็คิดกันว่าเรื่องนี้ความจริงแล้วเป็นบาปที่แม่ทัพเผยก่อเองแต่ไม่ใครพูดออกมาตรงๆกันนั้นแม่ทัพเสี่ยวเผยกลับมองออกว่าเหล่าขุนนางเทพคิดอย่างไรจึงสบโอกาสกล่าวเตือนทางอ้อมไม่หนักไม่เบาเช่นนี้พวกเขาเลยต้องรีบเก็บซ่อนความคิดในใจให้ลึกเข้าไปอีกเสลียนถามต่อว่าเช่นนั้นเคยได้ตรวจค้นเขาอี้จินแล้วหรือไม่ที่นั่นน่าจะมีวิญญาณเด็กอยู่อีกหนึ่งตนด้วยคราวนี้เป็นมู่ชิงเปล่งเสียงถามมาอย่างแช่มช้าไม่แสดงความรู้สึกว่าวิญญาณเด็กหรือวิญญาณเด็กอันใดเสลียนนึกในใจผู้เยาว์คงจะไม่ได้เล่ารายละเอียดต่างๆให้มู่ชิงฟังไม่แน่ว่ากระทั่งเรื่องลงไปช่วยตนผู้เยาว์ก็ปกปิดเอาไว้เช่นกันยามกล่าวจึงไม่ได้เอ่ยถึงชื่อผู้เยาว์จึงไม่ได้ทำให้ขุนนางน้อยผู้นั้นเดือดร้อนตอนขั้นนั่งเกี้ยวอยู่ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และใช้เพลงกล่อมเด็กมาร้องเตือนเวลานั้นข้างกายข้ายังมีขุนนางชั้นผู้น้อยอย่างตำหนักเทพบูอยู่ด้วยอีกสองท่านทว่าก็ไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงนี้ดูท่าว่าพลังเวทของวิญญาณเด็กตนนี้จะต้องร้ายกาจมากเช่นกัน มู่ฉิงตอบว่าตรวจแล้วในเขาอี้จินไม่เจอวิญญาณเด็กอันใดทางสิ้นเสเหลียนนึกสงนอยู่ในใจหรือเป็นไปได้ว่าวิญญาณเด็กจะมาเพื่อเตือนตนโดยเฉพาะพอคิดมาถึงตรงนี้ก็พลันนึกถึงเรื่องหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในหัวขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามว่า จะว่าไปแล้วตอนอยู่ในเขาอี้จินครานี้ก็ได้พบเด็กหนุ่มผู้หนึ่งที่สามารถสั่งการผีเสื้อปีกเงินเข้าทุกท่านพอจะทราบได้หรือไม่ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นใคร ภายในข่ายมนต์กระแสจิตที่เดิมทีเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่พอเขาพูดประโยคนี้ออกมากลับเงียบกริบลงในบัดดล จบตอนก่อนครับขอบคุณครับ